สวัสดีค่ะพบกับช่องกระลุงลิงแหละอหย่างวะ คลิปนี้จะพามาชมการขอหวยของคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ
เอาจังซี่ ถือกะถือบ่ถือครับมันบ่ถือแม่นเพิ่นให้บ่คิวผู้ใดนิ่งแล้วก็เอาเลยนิ่งนิ่งตัวนิ่งอยู่นี่มี35 28 20มีแค่นั้นตัวมันนิ่งอ่ะตัวนิ่งมีแค่นั้นมีนิ่ง3ตัว จำเอา ตัวนิ่งมี35 28 20ตัวนิ่งนะ ตัวมันนิ่ง
5 3 5 2 0
วันนี้เลขตัวเกิดอยู่แขนเขาบ่มีเลขเกิดอยู่แขนเขา4บ่มี40บ่มี ตัวที่เขาเกิดที่แขนสีแดงๆ มันมี35ตัวนิ่งอ่ะมี35 20 28ตัวมันนิ่งแล้วตัวมันนิ่งอยู่นะอยู่นี่นะ นิ่งแล้วนิ่งมีนิ่ง28 35 20ตัวมันนิ่ง แต่ว่ามันเป็นจุดเป็นจุดเป็นซุ่มมันซุ่มอยู่ซุ่มอยู่นี่ที่แรกมี28 35มันจะมี35อยู่นี่แล้วก็มีเลข2เด็ดอยู่นี่มันนี่มันมี20อยู่02อยู่นี่มัน02อยู่จุดนี้มันนี่มันจะมีมันนี่มันจะเป็น นั่นขนาดทำนี่เห็นบ่ขนาดเขาบอกทำนี่มันยังเฟซเขาบอกว่าเลขอยู่แขนเขามี40มีออก40เลยมาเนี่ยมันคือ40เลยมา
เป็นไร
เขาบอกว่าเลขอยู่แขนเขาว่า40บ่มีมันนี่มันขึ้น40เลยมา
เออน่ะลุงก็ว่าเนาะ
นี่อย่าง บอกปั๊บขึ้นมาปั๊บมันมาเห็นน่ะ
เออ
ให้ตัวที่เป็นสีไว้ว่าซื้อบ่ไหวที เพราะถ้าเขาบอกเรื่อง40ปั๊บเอา40มาขึ้นให้เขาเบิ่ง นี่อย่าง
จังไหนล่ะพ่อใหญ่เฮ็ดจังไดบัดนี้ พ่อใหญ่ว่าจังไดบัด
นี่เห็นบ่เจ้าเห็นบ่40เห็นบ่นี่ นี่ว่าข่อยบ่แม่นบ่แม่นแม่นแม่นนี่เห็นบ่นี่40 46เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ว่าให้ฟังเอา
เป็น40อะไรเป็น46อะไรเห็นบ่นี่ เรียก4ปิ้นหาพุ่นน่ะเรียก4จังเสียจังเสียจังเสียเนี่ยเรียก4กับเรียก0เห็นบ่นี่เรียก0เรียก4บัดพอเขาข่อยบอกว่าหันว่า เลขอ๋อแขนเขาบ่มี40มาขึ้น40เห็นบ่มาขึ้น40เลย
เอาให้นิ่งเลยลูกเอาให้นิ่ง
เอาให้นิ่งๆแม่จะแต่ว่าตัวไปหลายตัวเลยแม่ตัวละตัวลูกหลานที่น้ำท่านสิเนาะ
เบิ่งอาจารย์
ต้องสิน้ำท่านสิเนาะ
หลานบ่มีเงินหลายตัวบ่มีแรง
มันหลายตัวบ่ได้ดอกต้องหลายตัว
ลูกหลานบ่มี
วันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าบัตรหมู่เมืองยังโสกันได้กูสิโสบ่ได้สิเพิ่นว่าเพิ่นว่า
นั่น
เพิ่นบอกว่าบัตรหมู่เมืองคือโสกันได้ว่าต้นนั้นที่บัดกูสิ บอกกับหมู่
ขออธิษฐานเจ้า
เลขสองก็ปิ้นทองขึ้นฟ้าอยู่หมองเก่าเลยคือว่าหมองเก่า มาปิ้นหลังปิ้นหัวลงล่างเลขสองปิ้นหัวลงล่างเป็นเลขอีหยัง
ปีนหัวลง
เลขสองสิปิ้นหัวลงมันปิ้นหัวลงมาข้างล่างมันเป็นเลข
สี่แล้ววะ
มาเขาอยู่ในบัวเก่าเลย อยู่ในบัวเก่าตะกี้เป็นเลขสองอยู่ปิ้นหัวขึ้นฟ้าบัดนี้ปิ้นหัวลงล่าง
คันสองปีนหัวลงเป็นเลขหาเป็นเลขหาเป็นเลขหยัง โอ้โห ปีนหัวลงปีนหัวลง
นี่มาเบิ่งว่าเนี่ยเจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ยให้เบิ่งกันนี่จุดจุ่มนี่ล่ะนี่จุดจุ่มนี่ล่ะนี่จุ่มนี่บ่นี่จุ่มนี่จุ่มนี่นี่เห็นบ่นี่บ่208อยู่บ่องคูณ208มันมีเลข208
สามตัวนะพ่อใหญ่เนาะ
เอามันยังพี่น้องคนน้องครับเจ้าพี่น้องสิล่องสามตัวไก่ล่องเบิ่ง028 820อยู่นี่ล่ะก็คันสองสองตัวก็ซื้อเบิ่ง35
พ่อใหญ่คือเมื่อย
นี่ดวงนี่ดวง
ฉันคือเห็นบ่นี่คักแต่พ่อใหญ่ นี่สองนี่ห้า
นั่นแหละมันมาจับกลุ่มมันมาจับกลุ่มนี่นำกันนะนี่เห็นมาตัวนี้เห็นมานี่
อันนี้เป็นสามหาบ่
เออนี่มันหลายแต่หลายเบิ่งปากกาเบิ่งปากกาเบิ่งปากกาเบิ่งนี่ปากกานี่เบิ่ง
สี่สอง
นี่เห็นบ่นี่นี่มันจุ่มนี่เห็นบ่นี่
ถูกเห็นชัด
นี่ตัวเลขข้างเลยมันคือเป็นชัดเป็นชัดเลยเดี๋ยวดำเดี๋ยวนี่ตัวเลขเออนี่เห็นบ่
ตัวไหน
ตัวเดียว
ตัวไหนล่ะ
ตัวนี้มันเป็น208 25แต่ว่าเลขสองตัวสองปินทองขึ้นฟ้าคือตุนอยู่นี่
สาธุ ลูกหลานจะมาทำบุญนำเด้ออย่าให้ไปหลายตัวเด้อตายาย
เจ้าแม่บุญตาเจ้าแม่บุญตาตี
ทำเนี่ยเป็นเขาฟัน
เจ้าแม่บุญตาสิครับ เพียงตาเจ้าแม่เพียงตา
เอาปากกระดาษแล้วก็เขียนผู้ใดมักซื้อเลขหลายตัว ซื้อมึงเลยฮะผู้มักซื้อเลขหลายตัว
ใจอีกแล้ว
ขนาดกูยังบอกกันหลายตัวบัดกูจะบอกว่าได้ดิ นี่
เจ้าแม่
ตาวตีเจ้าแม่เพลงตา
ขอเจ้าแม่
ตรงหน่อย
ตัวเดียวเลยจ้ะ เออตัวเดียวลูกหลานบ่มีเงินซื้อหลาย
ตรงหน่อย
ตัวเดียว ลูกหลานขอตัวเดียว
ขอบอกลูกบอกหลานให้ตรงหน่อยค่ะโอ้ย
มาอยู่ผู้เดียว
ตัวเดียว
คนเดียว
โอ้คนมาอยู่ผู้เดียว
เงินรับจ้าง
คนเดียว
คือบ่ไปน้ำหมู่เพิ่น
อ๋อ มันก็เครียด
ตัวเดียวแม่นโลด
อ๋อเจ้าแม่แพงตาคนเครียดคนมาอยู่
เงินหลายนั่น
อยู่คนเดียว
ขอตัวเดียวดอกขอตัวเดียว
อยู่ผู้เดียว
อย่าให้เปลี่ยนเด้อค่ะนิ่งๆเด้อค่ะอาจารย์
โปรดโปรดอยู่พุ่นล่ะค่ะ
ไปโปรดลูกโปรดหลานตัว จะให้หลายโตไม่นอนหลายโตคือมีเงินซื้อตี ให้โตเดียวจบเลย
บอกยังไงบอกยังไงนี่ขวัญอยู่ทุ่มนี่อยู่เรื่องแม่สันนี่มันมีเลขเท่านี้ล่ะมี2มี5มี8มี0มีเท่านี้ล่ะบ่มี7 7บ่มี9บ่มี4บ่มี6บ่มี บอกยังไงแต่ขวัญนี่นะมันมีแค่นั้นเลขมันบ่มีมันเกี่ยวมีตั้งแต่2มีแต่5แต่8แต่0อยู่นี่ทำนี่ล่ะ
มี3บ่
9บ่มี3 3มี
0มีบ่
0มี3มี2มี8มี5มี บ่มี4บ่มี9บ่มี6บ่มีนี่บ่มี1บ่มี มี0มี5มี3มี2มี8 4 6 7 4 6 7 1บ่มี ตัวนี้อยู่นี่มี35 28 20เรื่องหลายตัว ซื้อเพิ่งเลยฮะซื้อเลขหลายตัวซื้อตัวนี้เด้อ คันผู้ใดลังคนก็ซื้อตัวเดียวเด้อคนลังคนซื้อตัวเดียวข่อยก็บ่เป็นคนวิเศษที่สุดแต่ว่าข่อยสามารถ รู้ได้ว่าอีหยังเป็นอีหยังมัน
ปากกาบ่ออกขอปากกาใหม่นะครับ
เดี๋ยวมันเจ้ามันนี่เด้อนี่มันข้าพเจ้ามักซื้อผู้เจ้าซื้อเลขสาลายละโตก็ซื้อ ให้ซื้อเสียงมึง35 35แล้วก็เลข3ตัวคือ กลุ่มกลับไปก็มากลับไปมา
ตัวไหนตัวไหนเนี่ยครับ
35กับ820แล้วก็20
35820แล้วก็20
ตัวนิ่งนี่นี่เด้คันเพิ่นให้คิวคันนิ่งนี่เด้ที่แรกเพิ่นก็ต้องการว่าหมู่มึงเห็นคือว่ามีตู้มีเทียนติเขาเฮ็ดตู้เทียนมาแล้วมันก็บอกกันซั่น เออ
เห็นหมู่เฮานบมือสั่งหลัง
กาจะเพิ่มไปซื้อหลายซื้อฟังเบิ่งก่อนหามันตัวเฮาเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยไง
เสียออกเลยแม่นบ่
ฮะ
มือเศร้าคนหลายได้มือเศร้า
เครียดว่าบ่ได้อยู่นำหมู่
อ๋อ
บ่ได้อยู่น้ำหมู่
เครียดว่าบ่ได้อยู่นำหมู่ ตั้งแต่ว่าเขามาทางเทที่แรกเขาก็บอกว่ามึงไม่ถูกมีเทียนติ
เออเพิ่นว่า
มึงหาถูกเทียนมาว่า
หาถูกเทียน บ่ได้ยิบขันหายเพิ่น
เพิ่นระบุฮอดว่าให้เฮาเทียนหาถูกหา เจ้าจะมาจากดอก
ขันหาละเนาะ
เฮาหา
มาที่แรกก็มีถูกมีเทียนนะ
แค่ดอกไม้เพิ่นวาสนาขันหา
ก็บ่ฮู้เกิดใหม่ยายรุ่นบ่ฮู้แล้วให้เขาความมือจ้ะแม่เอ้ยบ่ฮู้
เพิ่นก็ว่าอายุเพิ่นบ่ทันหลายคือกัน อายุเพิ่นบ่ทันหลาย บ่ทันถึง100ปีบ่ทันถึง100ปีเลย บ่ทันถึง100ปี เพิ่นก็บ่แน่นอนว่าเพิ่นสิศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์กันเพิ่นมาอายุบ่ทันหลาย คือพวกผีสางข้างไร่นี่ถ้าอายุมันทั้ง100ปีบ่ทันศักดิ์สิทธิ์เด้ ผีสมัยปัจจุบันเนี่ยก็คือแค่หลอกแค่หลอนซื่อเฮ็ดบ่สามารถเฮ็ดให้คนตายได้ ถ้าผีแต่เขาแต่แกเฮ็ดสามารถให้คนตายได้เว้าง่ายเว้าง่ายเกินผีก็บ่มีเว้ายากเกินผีก็บ่มี เอาครับนี่ก็นี่คือ35เด้อ35 20 28
352028
นั่นแหละ
เจ้าแม่เพียงตาเนาะ
กุ้มทีนึงว่า
เจ้าแม่เพียงตา
มี0มี8
3520
แต่ว่ากุ้มที่แรกๆ
เจ้าแม่แพงตา
3มี5
เจ้าแม่แพงตา
แต่ว่ามันอยู่เป็นจุดที่แรกมันอยู่เลขเดียวคือเลข2มันอยู่
เจ้าแม่แพงตานะครับ ให้
มันมีเป็นจุด
35
แต่ว่าใน
20
เขาบ่ต้องเกี่ยวกับ4เกี่ยวกับ6กับ9กับอย่างนี้ มีแค่นี้
ยาวกว่าหมู่นั่น กันยังบ่อยากไปอยู่
เจ้าพระเจ้า
อยากไปบ่บ่อยากไป
เกี่ยวกับก้มหลังอย่างเจ้ามากเลขตัวไหน
ไป
เกี่ยวกับ
ถ้าสิไปเพิ่นตี
ถ้าเกี่ยวกับมือมันเป็นเลขตายเลย
สองพี่น้องเรียก ขอจะไหนยังบ่
การที่ท่านเพิ่นไม่ได้บอกว่าให้เพิ่นให้มานี่
ครับนี่คือต้นตะเคียนนะครับ เจ้าแม่แพงตานะครับ
ได้เป็นเด็กดัง ให้เจ้าให้สามารถออกได้ถ้าบ่ให้เป็นเด็กดัง
คุณตานะครับ มองเห็นว่าเป็นเลข
ถ้ามันดังเขา
3520 นะครับ
บ่ให้ไปซ้ำกับเลขดังเขา ลังเทีย